จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการสปอยละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยานะครับผมใน EP ที่ 8 ก็จะบอกว่าคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสปอยนะครับถ้าใครเนี่ยไม่อยากฟังสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ EP ที่ 8 จะออกอากาศในวันอังคารที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับขอย้อนไปพูดถึงใน EP ที่ 7 ที่ผมได้สปอยทิ้งท้ายไว้ก่อนละกันนะครับผมหลังจากที่แม่ของเอมและเอมกลับจากงานรับรางวัลนักธุรกิจหญิงดีเด่นก็ต้องเสียอารมณ์เมื่อเจอกับนิ่ม นิ่มพยายามจะมาเรียกร้องให้เอมอย่าขาดจากแม็กเพื่อที่เธอจะได้เป็นสะใภ้หมื่นล้านของพรหมพิริยะแทนที่เอมอย่างมีหน้ามีตาแต่เอมไม่ได้รับปากอะไรนิ่มวางแผนจะฆ่าตัวตายเพราะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเอมจึงไปหานิ่มที่คอนโดนิ่มถึงขนาดกราบขอร้องเอมให้เห็นแก่ลูกของเธอเอมบอกว่านิ่มไม่ใช่น้องสาวของเธออีกต่อไปแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันและพูดตอกหน้านิ่มไปว่าจะยอมหย่าให้ก็ได้ผู้ชายคนเดียวฉันยกให้หลังจากที่เอมหย่าขาดจากแม็กเรียบร้อยแล้วเอมก็ตัดสินใจกลับบ้านที่เชียงใหม่ไปพักใจเพื่อมีความสุขกับครอบครัวได้ใช้ชีวิตในสวนส้มกับพ่อแม่และปู่ย่าขณะที่รามินก็กลับไปด้วยและเกิดไฟไหม้ขึ้นที่บ้านรามินจึงเข้าไปช่วยพ่อของเอมไว้ได้อย่างปลอดภัยและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเอมจึงมาทำแผลและดูแลรามินเอมบอกกับรามินไปว่าพี่ไม่เห็นจำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้นเลยรามินจึงบอกกับเอมไปว่าพี่เสี่ยงเพื่อเอมพี่จะไม่ยอมให้เอมต้องเสี่ยงกับอะไรเด็ดขาดไม่ต้องเชื่อที่พี่พูดแต่ให้เชื่อที่พี่ทำเอมรู้สึกถึงความห่วงใยที่รามินมีต่อเธอทำให้เธอซาบซึ้งหลังจากนั้นก็มีข่าวทางชู้สาวระหว่างเอมกับรามินว่ารามินเป็นมือที่3ทำให้เอมต้องหย่ากับแม็กรามินจึงตัดสินใจมาทำงานที่กรุงเทพเพื่อหากับเอมสักพักเพราะไม่อยากให้เอมต้องเดือดร้อนเมื่อรามินกลับมาถึงบ้านนสิจึงถามรามินว่าทำไมถึงรีบกลับรามินจึงเล่าเรื่องข่าวระหว่างรามินกับเอมให้นสิฟังรามินบอกกับนสิว่าเอมเจอเรื่องหนักมามากขนาดนั้นนสิผมไม่อยากไปกวนใจเขานสิจึงบอกกับรามินไปว่าบางที ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว มันก็จะรู้เองเนาะนะรู้นะว่ามินห่วงเอม แต่เอมก็ต้องเรียนรู้และผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเองนะสิเตือนสติรามิน ด้านนิ่มก็ไม่สามารถเข้าบ้านพรหมพิริยะได้ เพราะทั้งแม่ของแม็กและมินไม่ยอมรับ นิ่มทำงานอยู่บริษัทก็ทะเลาะมีเรื่องกับลูกน้อง และนิพาเกือบทุกวัน รวมทั้งเจสุนีและเบล ที่ทนไม่ได้กับความไร้ยางอายของนิ่ม และยังวางอำนาจกับลูกน้องเสมือนเป็นเจ้าของบริษัท นิ่มตัดสินใจบุกไปบ้านพรหมพิริยะในวันที่แม็กออกจากโรงพยาบาล ขอร้องแม็กให้เห็นแก่ลูก ถึงแม้แม่ของแม็กจะไม่ยอมและพยายามขับไล่นิ่มออกไปก็ตาม แม็กจำยอมให้นิ่มเข้าบ้าน แต่มีแม่ของแม็กกับมิ้นคอยปรามเรื่องพฤติกรรมแย่ๆของนิ่ม แต่นิ่มไม่ได้คิดจะยอมแต่อย่างใด เธอนัดนักข่าวมาเพื่อเปิดตัวความเป็นสะใภ้หมื่นล้านคนใหม่ถึงที่บ้าน และยังหาเรื่องทะเลาะกับแม็ก ซึ่งร่างกายของแม็กก็ยังไม่แข็งแรง ด้านรามินกับเอม ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในงานเลี้ยงรุ่น ทั้งคู่ได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กันอีกครั้ง เพราะต่างคนก็ยังรู้สึกดีๆ ต่อกันอยู่ ความรักระหว่างเอมกับรามินจะบังเกิดขึ้นได้หรือไม่ รอติดตามชมในร้อยเล่ห์มารยา EP ที่ 8 ออกอากาศในวันที่ 27 ตุลาคม เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 เนื้อหาที่ผมพูดเป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับผม ถ้ามีเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ